เจเดนหลอดเขียวช่วย
จ้าเดี๋ยวรอด้านล่างถ้าจะถ่ายรูปด้วยเนี่ยโอเคเลยนะคะแม่สวัสดีเจ้า
เจอกัน
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมไปดูช่องอาย่าและคอมเมนต์ด้วย
จากกรุงเทพมาเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่วิ่งตามคุณอาย่าแล้วนะ
ฮัลโหล
ก็แฟนชื่อชุติพงษ์เนี่ยจ้าแกถามว่าคุณย่าจะนอนไหน
โอ้
ว่าหนูอยู่แถวนี้ตลอด
โอ้นั่นอยู่แถวนี้ตลอดใช่ค่ะอาย่านอนที่8 กิโลเดี๋ยวเสร็จนี้อาย่าก็จะไป นอนที่นั่นก่อนพรุ่งนี้ก็เดินทางต่อต้องไปรอคิวอยู่ไปรอถ่ายรูป
เงินให้ใจ ออเดอร์ปังเวอร์
แต่เนี่ยผัก
อาย่าฝากกระเป๋าไว้
นี่ไงเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินสมัครได้ที่แอป K Plus หรือธนาคารกสิกรไทยไม่ยุ่งยากรู้ผลไวอัปเกรดร้านให้พร้อมทุกโอกาสเงินให้ใจ
เนี่ย
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บรรยากาศถ่ายรูปนะคะ ลูกไปยืนตรงไหน
ไม่มีใครไม่เคยเจ็บ ไมบาซิน OTC รสหมูยาอม
ไปตั้งหลักตรงไหนอ่ะ
ช่วยระงับเชื้อในปาก
นั่นนะว่าเนี่ยกัน
เกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลาก
ไอรถใช่ไหมแม่จ๋าขอไปหน่อยนะจ้าเดี๋ยวเก็บภาพแม่ๆทุกคนนะคะแม่ขาขอไปหน่อยจ้า สวัสดีเจ้า
เจอกันอีกแล้ว
แม่หนิงไม่มาใช่ไหม
ดูลูกอยู่บ้าน
นี่จำได้แล้วแฟนแม่หนิง <laughs> ฝากคิดถึงแม่หนิงด้วยเด้อ ใช่ไหม ใช่ใช่วันนี้ไปกินข้าว FC ฝากข้าวมาให้ลูกโอ้
ข้าวเขาจะทำอย่างนี้เขาจะไม่เจ้าไปถ่ายแล้วเขาจะ
ลูกจะหันมาทางไหน ลูกจะถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหนแล้วกล้องอยู่ตรงไหนนะ เขาตั้งอยู่ตรงไหนก็ มีไหนแค่หมูเขามีไหน
ให้เขาถ่ายเลยออก
เดินออกไป
เดินออกเนี่ย แม่มายืนนี่เลย
แล้วลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวลูกสาวจะยืนตรงนี้
จ้า นะคะคุณ FC ขานะคะ นี้นะคะเฮียมาเฮียมานี่จ้ะมาอยู่ด้วยกันเอาเฮียอยู่โน่นนะคะกล้องเฮียใหญ่อ๋อตรงนี้ต้องจะได้เห็นเดี๋ยวหันถ่ายรูปโอ้ต้องอยู่ที่เฮีย นะคะ นี่นะคะใหญ่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวย่าขึ้นไลฟ์ใหม่นะ คุณย่าเตรียมตัวแล้วนะคะ
ไหนเดินนี่เหรอเดินนี่ใช่ไหม เดี๋ยวขยับทางนี้หน่อยก็ได้ผม น้องหันหน้ามาทำไม น้องหันหน้า
น้องหันหน้ามาทางนี้ใช่ไหมโอเค
น้องยืนตรงนี้
โอเคจะได้อันนี้ ช่วงถ่ายรูป
สวัสดีครับแม่จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
เบียดแล้วถ้าเมื่อกี้ อันนี้เอากระเป๋าไปเข้าไม่ได้เลยเบียดมาก โอ้ แล้วเข้าแล้วออกไม่ได้อ่ะถ้ากูไปไหนนะอย่าก็เลิกก็ล่าเลย
ช่วงบันทึกภาพกับพ่อพ่อแม่แม่
ไม่เอามา ไม่เอาไฟ มีทุกคนนะเดี๋ยวไปเอาไฟก่อน
ลูกสาวต้นข้าวสุปรียา ช่วงเก็บภาพนะคะคุณ FC ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวทอดเรานะครับ
แม่น้องสวัสดีจ้า
ไปเอาไฟใน
ยาหมูแม่น้องทักป้าน้องทัก
ไปเอาไฟไปไฟ ไฟของ
พรุ่งนี้เจอกันสระบุรีป้าน้องจ๋า ช่วงถ่ายภาพนะคะรอลูกสาวแต่งตัวร้อนแป๊บนะคะคุณ FC ค่ะ ช่วงถ่ายรูปเก็บรูปเก็บภาพนะจ๊ะ